สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำตามที่แบบ ใครดูนี่ก็คือดีมากเลย
บริจาคเลือดเนาะ
นะ เลยทุกคน นี่ทุกที่นี่ก็จะเป็นที่มีชิงช้านะคะ แล้วก็จะมีคนมาเดินเล่นนะคะ
ไปไปไปไม่ใช่เลือดไหล โอ้ยแม่แม่อุ้มเดินไม่ได้แม่ปวดเอว
มาเราก็จะเดินกันนะคะทุก คนนี่นะคะ ทางเดินเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะไป ย้ำไปฝัดยาโมกัน มาทุกคนเขาบอกว่าที่นี่ มี ญาติโมด้วยนะคะ ทางเดินก็จะวัง เวหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบ เดินกลับดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อย
จะได้ช้าง
อยู่กับผู้ปกครองดีกว่านะ
ตีบ่ายได้ใช่ไหมใช่โห มันเดินไม่ได้
คาร่าถ่ายรูปให้ไปด้วยนะที่กับช้างอะใช่ไหม จำได้ไหม
ไปแล้วเหรอเมื่อกี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปที่ช้างมาแล้วเหรอ
ใช่
อยากไปอ่ะอยากไปอ่ะ
มา
อยากไปอีกอยากไปอีกอยากไปอีกอยาก
อ่ะอยากไปอีกเดี๋ยวค่อยไปกับคาร่า
ถ้าเราไปที่ช้างกัน
ลูกอันเนี้ยอร่อยนะเนี่ย เนี่ย
มา
รามุนฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเจอกับสิ่งที่ครูทุกคนน่ะน่าจะบอกว่า ดีใจที่สุดในชีวิตของคุณมาแล้วนะคะ ใครที่กำลังจะไป ไปที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะ ใครที่จะไป ดูท้าวสุนารีนะคะ ไม่ต้องไปดูค่ะไปตรงนี้ แค่คุณดูจากเราใช่ปะคุณก็เหมือนแบบ คุณจะได้ คุณจะได้ไปสิ่งที่คุณอยากดูอยากไปแล้วค่ะ แล้ว แล้วแบบ ไม่อยากข้ามมันเลยอะถ้าดูคลิปนี้อะแต่คนถ่ายนี่ไม่ละเอียดเลยนะคะเนี่ย เออ ทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่มีชิงช้าหลายแห่งเลย พอมีชิงช้าเสร็จก็มีหลายอย่างเลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยว เราจะพาทุกคนดีกว่า ไปดูกับ ท้าวสุนารีอนุสาวรีย์นะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go เดี๋ยวก่อน มา ทุกคนเราไปดูกัน เชฟ เนี่ยทุกคนเนี่ย ตรงนี้เหมาะเลยนะทุกคน ไปกันเถอะทุกคน ไปแล้วกระโดดกระโดดกระโดดอืม นี่ทุกคน มันจะเป็นช้างแบบนี้นะคะ เป็นช้างที่แบบ
ช้างช้างช้าง
ที่ทุกคนน่าจะอยากเห็นนะคะ แล้วก็จะมีตรงนั้นอ่ะเออ เรียกว่าอะไรดีช้างสุนารี อนุสาวรีย์นะคะ ทางเดินไปก็จะแบบ นี่นะคะทุกคน สำหรับคนที่ยังจะอยากไปอยู่นะคะ ต้องไปค่ะ ไป กันนะหมาหมามันนี่มันนี่หมา หมา มันนี่ อ่าเดี๋ยวหมาให้กัดนานะ ไป อันนามานี่ อันนา อันนาก็มานี่สิ